ศูนย์การศึกษา
สวัสดีครับผมนายกิจจานามวงศ์มาจากตำบลคลองน้ำใส
ปากห้วย
วันนี้ก็มาอบรมโครงการครับผมนายกิจจานามวงศ์มาจากตำบลคลองน้ำใส
ปากห้วย
วันนี้ก็มา
สวัสดีครับ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออรัญประเทศ ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงาน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน พร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมเสริมสร้างการเป็นพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตยในชุมชนอยู่ดีมีสุข รับผิดชอบโดย นางสาวจารุณีสร้อยอิน นางสาววัชรินทร์บุญเหลือ นางสาวอัญพัฒน์เมธีสิริศรีกุล ครูกศนตำบล
ประชาธิปไตยก็คือรูปที่ตั้งอยู่หน้ารัฐสภานะคะจะเป็นรูปอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดที่สำคัญนะคะที่ย่อข้างในก็คือหลักอำนาจอธิปไตยอยู่ตรงกลาง
ไปโต้ตอบกับหัวหน้านี่กัน
ช่วยดูโต๊ะข้างหน้าหน่อยว่าโอนได้ไหมโอนไม่ได้ไม่รู้จักเราก็ทำยังไงดีจะยืมใครให้ก็ไม่ได้เนาะยายก็ไม่อยู่ก็เลยว่าแล้วเราจะทำยังไง
โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมเสริมสร้างการเป็นพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตย ให้ชุมชนอยู่ดีมีสุข รับผิดชอบโดย นางจิพวรรณดุจเฉลิม นางชมัยพรถาวรทรัพย์ นางสาวกัญญลักษณ์สังอ่อน ครูกศนตำบล และนายชนธรดุจเฉลิม ครูศูนย์การเรียนชุมชน
นักศึกษาและประชาชนที่รับบริการ นะครับ และกิจกรรมโครงการในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการจัดให้กับประชาชน ซึ่งหมายความว่านักศึกษาของเราก็คือประชาชนกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะมาร่วม
บ้านโคก เดินไปสำนักงานที่ดินกันสามคนเลยตกลงไม่เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อพี่สาวคนโต ที่ดินก็เปลี่ยนได้ไหมครับ เนาะเอาไปจัดการมรดก อันนี้แหละที่เราจะต้องเสียเงิน คนมีทรัพย์มรดกเยอะมันก็คุ้ม
โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมเสริมสร้างการเป็นพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตยในชุมชน อยู่ดีมีสุข รับผิดชอบโดย นางพรรณภานวลรักษา นางสาวอริยาพันธ์จันทึก นางสาวสุวรรณากระจ่างมน และนายพิเชษฐ์อิสระชาติ ครูกศน.ตำบล
ศูนย์การศึกษานะครับ มีฟากห้วย มีเมืองไผ่ มีคลองน้ำใสและก็ท่าข้ามนะครับ ซึ่งกับผมเองได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการและก็คณะอาจารย์ มาให้ความรู้ นักศึกษานะครับ ศูนย์กศนของเรา ในเรื่องการ สวัสดิการสังคมในชุมชนเรื่องประชาธิปไตยต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะเสริมให้ในเรื่องของ การไม่ให้ถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย เรื่องรู้เท่าทัน มิจฉาชีพทางออนไลน์อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือ จาก ท่านผู้อำนวยการและก็คณะอาจารย์ทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับ ผมก็จะพยายามถ่ายทอดความรู้ให้นักศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายกิจจานามวงศ์มาจากตำบลคลองน้ำใส วันนี้ก็มาอบรมโครงการพัฒนาชุมชนและสังคม ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณทางวิทยากรและกศนมากเลยครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ผมจะนำไปปรับใช้และจะไปบอก คนในชุมชน เพื่อให้รู้ เรื่องประชาธิปไตยนะครับ ขอขอบคุณครับ
โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมเสริมสร้างการเป็นพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตยในชุมชน รับผิดชอบโดย นางสาวอัญชุลีคนมั่น นางสาววาสนาชาญสำโรง นางสาวนิรมนศรีเคน และนางสาวอรนันท์บุญมา ครูกศนตำบล
นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ สิทธิเสรีภาพต่างๆ ที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยนะคะ เรามีสิทธิเสรีภาพในการกระทำใดๆก็ได้แต่ไม่ไปอะไรคะ ละเมิดสิทธิอื่น ค่ะไปรบกวนสิทธิของผู้อื่น
คนเราต้องไปรับกรรม อย่างเงี้ยเราดูเนี่ยตัดไม้เนี่ย เราไปดูเนี่ยเรารู้ว่ากฎหมายมันเป็นกฎหมายศาลอยากไม่ได้ทำในการดำเนินการ ความผิดซึ่งหน้าที่เกิดก็ไม่ทำอย่างเงี้ยถามว่ามันทำได้หมดนะ แต่ความเขานั่งอยู่บนหลังเขาไม่รู้หรอก อัยการตำรวจนำเสนออัยการ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม
นะคะท่านมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เพราะท่านมีความรู้มากนะคะแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามท่านได้เลย
ขอรับดัง
ครับผมและนี่ก็เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ของกศน.อำเภออรัญประเทศสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ